สวัสดีครับวันนี้บินเดี่ยวเที่ยวไทยก็พาทุกท่านมาชมวัดสวยอีกหนึ่งวัดนะฮะ
ซึ่งจะมีความหลากหลายมากๆทางศาสนา มีทั้งพุทธคริสต์อิสลามนะคะ หลอมรวมกันอยู่ที่บริเวณพื้นที่แห่งนี้ โอ้ยดูเผินๆก็เหมือนเป็นวัดจีนเหมือนกันนะ
วัดจีนนะ
ดูข้างหน้า
ดูสิดูซุ้มประตู
มีกระถางธูปด้วย
อันนี้เขาเรียกซุ้มประตูอะไรเนี่ย
ซึ่งหลวงพ่อโตที่นี่นะคะ ต้องบอกว่า มีพระพักตร์ที่ไม่เหมือนที่วัดพนัญเชิงเนาะ จริงๆแล้วที่ถามว่าทำไมคนจีนถึงชอบมาไหว้มาขอพรที่วัดแห่งนี้เนาะก็อีกหนึ่งสาเหตุเลยก็คือว่าอาจจะเป็นเพราะว่า
สวัสดีครับวันนี้บินเดี่ยวเที่ยวไทยก็พาทุกท่านมาชมวัดสวยอีกหนึ่งวัดนะฮะที่อยู่ทางฝั่งธนบุรีและเป็นอีกหนึ่งวัดที่คนจีนนิยมมากราบไหว้ขอพรกันนะฮะแต่จะด้วยเหตุผลอะไรนะฮะเดี๋ยวเราไปไขข้อสงสัยกันสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะฮะฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสในการชมคลิปใหม่ๆถัดไปพร้อมแล้วเราไปชมกันกับวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารนะครับ
ซึ่งวัดกัลยาณมิตรนะคะ หรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันในนามว่าวัดกัลยาเนาะเขาบอกว่าเป็นวัดที่เจ้าสัวโตกัลยาณมิตรนะคะ
ใช่
บริจาคพื้นที่เพื่อที่จะสร้างเป็นวัดในรัชกาลที่3เนาะคือคนรวยสมัยก่อนเนี่ยคนที่แบบมีฐานะส่วนมากเขาจะทำบุญด้วยการแบบถวายที่ให้กับวัด ท่านก็เลยบริจาคพื้นที่ให้เหมือนเป็นพุทธบูชานั่นแหละ
ใช่
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าท่านก็เป็นเหมือนเป็นมิตรกับรัชกาลที่3อ่ะเหมือนเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมารัชกาลที่3ท่านก็เลยสร้างเป็นวัด แล้วก็พระราชทานนามว่าวัดกัลยาณมิตร เพื่อที่จะเป็นเกียรติแก่วงตระกูลของต้นตระกูลกัลยาณมิตรนั่นเอง
อ๋อนามสกุลเขากัลยาณมิตรใช่ป่ะ
ใช่ใช่ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชุมชนวัดกัลยาณมิตร
อ๋อ
หรือว่าชุมชนกะดีจีนเนาะซึ่งจะมีความหลากหลายมากๆทางศาสนา
อ๋อ
มีทั้งพุทธคริสต์อิสลามนะคะ หลอมรวมกันอยู่ที่บริเวณพื้นที่แห่งนี้ เรียกได้ว่า เป็นจุดที่มีความหลากหลาย แต่ว่าสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ จริงๆแล้วที่ถามว่าทำไมคนจีนถึงชอบมาไหว้มาขอพรที่วัดแห่งนี้เนาะก็อีกหนึ่งสาเหตุเลยก็คือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าก็คือมีหลวงพ่อซัมปอกงเนาะที่คนจีนเขาเคารพนับถือใช่แล้วเขาเชื่อกันว่าการมาสักการะหลวงพ่อโตที่นี่นะคะ
ไม่นับถือใช่
จะทำให้การค้าขายเจริญรุ่งเรือง ซึ่งเราต้องบอกว่าบริเวณวัดกัลยาณมิตรนะคะ มีการผสมผสานระหว่างศิลปะไทยกับจีนอยู่หลากหลายพื้นที่มากๆเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวพระอุโบสถเองนะคะ หรือจะมีเก๋งจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ข้างในมี เทพจีนมากมายด้วยเดี๋ยวเราพาไปที่จุดแรกนะคะ น่าจะเป็นพระวิหาร
วิหาร ฮะ
ซึ่งเรามา วันนี้ที่เรามาเราไม่ทราบว่าเขามีการบูรณะเนาะ
อ๋อนั่นไงเราเห็นแล้วไงข้างหลังที่เป็นสีเขียวคลุมอยู่นะคือเขากำลัง ล้อมไว้เพื่อบูรณะ โอ้สูงใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่ แต่จริงๆแล้วนอกจากจะมีวัดไทยแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกเป็นการรวมกันเนาะ
มีจีนด้วย
รวมข้างๆก็จะมีวัดมีวัดจีนด้วยมีโบสถ์ซานตาครูสด้วยเป็นแบบ
ที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ก็มีศาลเจ้าแม่อยู่นะ
ใช่ใช่ วัดนี้เขาน่าจะเปิดตั้งแต่9 โมงถึง5 โมงนะคะ
เข้ามาแล้วก็จะยินเสียงสวดละ
เป็นภาษาจีน
ภาษาจีน
โอ้ยดูเผินๆก็เหมือนเป็นวัดจีนเหมือนกันนะดูข้างหน้า
ภาษาจีนนะ ดูสิดูซุ้มประตู
มีกระถางธูปด้วย
อันนี้เขาเรียกซุ้มประตูอะไรเนี่ย
อันแรกนะคะเขาเรียกว่าซุ้มประตูโขนทวารเนาะหรือบางคนเรียกว่าประตูฮกลกซิ่วหรือบางคนก็เรียกว่าเป็น ประตูเฮงอะไรอย่างนี้เขาเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราอะ
ตัวเอง
ได้ลอดประตูนี้นะคะก็จะทำให้เสริมสิริมงคลกำจัดสิ่งชั่วร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพอเราลอดประตูไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะเข้าพระวิหารไปสักการะหลวงพ่อโต
ใช่เข้า
อ่ะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในกันนะคะ มันก็ ไม่ได้มีแค่คนจีนนะก็มีคนไทยเชื้อสายจีนก็มากันเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ ก็มากันทั้งวันแหละวันนี้
ใช่ ก็ส่วนมากเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปไหว้เนี่ยเขาก็จะนิยมไหว้
ก็จะมีเทพฟ้าดิน
เทพก่อน เทพฟ้าดินเนาะตามฉบับคนจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ป่ะ ตอนนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่กันในบริเวณพระวิหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตรงหน้าของทุกคนก็คือหลวงพ่อโตนะฮะหรือที่คนจีนเขาเรียกกันว่าซัมปอกงนะฮะชื่อเต็มๆของพระประธานก็คือพระพุทธไตรรัตนนายกนะฮะต้องบอกก่อนนะครับว่าหลวงพ่อโตที่นี่มีความสูงมากๆมีความสูงถึง15 เมตรนะฮะหน้าตักกว้าง11 เมตรนะฮะและองค์ของพระพุทธรูปนะฮะจากฐานนะฮะถึงเปลวนารมนะฮะแทบจะชนกับ เพดานเลยนะ
หลวงพ่อโตซัมปะกงที่นี่นะคะหลายคนอาจจะงงว่าหลวงพ่อโตนะคะซัมปะกงเนี่ยมีอยู่ประมาณกี่ที่เนาะ
ครับ
จริงๆในเมืองไทยมีอยู่ประมาณ3ที่นะคะคือ1วัดกัลยาณมิตรที่กรุงเทพมหานครนะคะ2คือวัดพนัญเชิงที่อยุธยานะคะส่วนวัดที่3นะคะคือวัดอุภัยภาติการามนะคะที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะซึ่งหลวงพ่อโตที่นี่นะคะต้องบอกว่า มีพระพักตร์ที่ไม่เหมือนที่วัดพนัญเชิงเนาะที่วัดพนัญเชิงนะคะหลวงพ่อโตจะมีใบหน้าที่ค่อนข้างที่จะดุดันนิดนึงเพราะว่า
ใช่
อยู่ในช่วง สงครามนะคะ ซึ่งหลวงพ่อโตที่นี่นะคะถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะคะจะเป็นพระพักตร์ที่มีความแบบ
อิ่ม
อมยิ้ม
อิ่มเอิบนะมีความสุขอ่ะ
ลอยๆใช่เพราะว่า สะท้อนถึงในยุคสมัยของรัชกาลที่3นะคะซึ่งเป็นยุคสมัยที่รุ่งเรืองในเรื่องของการค้านะคะแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่
เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะพาทุกท่านนะคะไปที่พระอุโบสถนะคะซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับพระวิหารเลยนะคะความพิเศษของพระอุโบสถที่วัดกัลยาณมิตรนะคะต้องขอบอกว่า ไม่เหมือนกับที่อื่นเนาะเพราะว่าที่อื่นเนี่ยพระประธานนะคะก็จะส่วนมากเนาะจะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยแต่ว่าพระประธานในพระอุโบสถของวัดกัลยาณมิตรนะคะจะเป็นพระพุทธรูปปาง
ใช่ ใช่ ที่นี่ ป่าเลไล
ใช่นะคะ
นะ
ซึ่งจะนั่งอยู่บนประทับอยู่บนแท่นหินศิลานะคะ
แท่นหินใช่
ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในค่ะ ตอนนี้นะคะเราพาทุกท่านนะคะมาอยู่ข้างหน้าพระอุโบสถของวัดกัลยาณมิตรนะคะซึ่งต้องขอบอกนะคะว่าที่เนี่ยพระอุโบสถเนี่ยจะเป็นสถาปัตยกรรมที่อยู่ในรัชสมัยของรัชกาลที่3ค่ะจะสังเกตได้ว่าพระอุโบสถเนี่ยจะหน้าบันจะไม่มีช่อฟ้าใบระกาเนาะแล้วก็มีการนำพวกเครื่องกระเบื้องจีนเนี่ยมาตกแต่งหน้าบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปภายในตัวพระอุโบสถกันดีกว่า
ใช่
ตอนนี้นะคะเราก็พาทุกท่านนะคะเข้ามาอยู่ที่พระอุโบสถของวัดกัลยาณมิตรแล้วนะคะซึ่งที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็คือพระพุทธรูปปางป่าเลไลนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าหลายท่านมาที่นี่นะคะอาจจะ ไม่ได้เข้ามาไหว้ตรงพระอุโบสถเนาะเพราะว่าอาจจะไปไหว้หลวงพ่อโตเนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งที่นะคะที่ควรจะมาไหว้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีแค่1ใน2วัดของในกรุงเทพมหานครนะคะลักษณะก็คือว่าจะเป็นพระพุทธรูปที่นั่งอยู่ในท่าพระอริยบทนั่งอยู่บนฐานบัวบนก้อนศิลานะคะห้อยพระบาททั้งสองข้างวางบนดอกบัวพระหัตถ์ทั้งสองข้างวางบนพระเพลานะคะหรือว่าเข่า
พระหัตถ์ขวาจะแบนะฮะเพื่อรับ กระบอกน้ำหรืออ้อยนะฮะส่วนพระหัตถ์ซ้ายจะคว่ำเพราะว่าพระองค์ท่านไม่รับ น้ำผึ้งเนาะจากลิงนะฮะ
แล้วก็พระพุทธรูปปางป่าเลไลนะคะก็เป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดวันพุธกลางคืนนะคะท่านใดนะคะที่เป็นคนเกิดวันพุธกลางคืนนะคะก็แนะนำให้มาไหว้ พระพุทธรูปปางป่าเลไลที่วัดกัลยาณมิตรค่ะ
สำหรับใครที่สนใจจะมาวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารนะฮะวัดกัลยาณมิตรตั้งอยู่ที่แขวงวัดกัลยาเขตธนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมีเดียเที่ยวไทยคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนติดตามชมกันนะครับ